สวัสดีค่ะทุกทุกท่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูป้อมนะคะ จะมาสอนวิธีการปักหมุดธุรกิจ หรือปัก Google Maps นั่นแหละค่ะว่าเวลาที่เรามีธุรกิจของเราแล้วเนี่ย เราอยากจะให้ลูกค้านะคะ ค้นหาเราเจอหรือแม้กระทั่งเราบอกเพื่อนฝูงเรานะคะว่าพิกัดที่เราอยู่ตรงนี้ร้านค้าที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราอยู่ตรงไหนให้เขาค้นหาได้ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปทำนะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่ Google Maps ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยลงชื่อเข้าใช้นะคะ ด้วยอีเมลที่เราต้องการเลือกนะคะ ก็ให้ไปคำว่าเพิ่มธุรกิจของคุณนะคะ กดเข้าไปเพิ่มเลย เสร็จแล้วนะคะก็มาใส่เลยตรงนี้ค่ะ กดชื่อธุรกิจของเรานะคะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นเอ่อของลูกศิษย์ครูนะคะอ่าก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยค่ะว่าเราชื่ออะไรนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่สร้างธุรกิจด้วยชื่อนี้เลยนะคะอ่ะแล้วก็เราก็เลือกหมวดหมู่ธุรกิจนะคะ เลือกหมวดหมู่ได้เลยนะคะ ก็คือสวนนะคะอ่าเราก็กดแตะเลย นี่นะคะ เราก็กดคำว่า ถัดไปค่ะ โอเค ต้องการเพิ่มสถานที่ให้ลูกค้าเข้าเยี่ยมหรือไม่ เราก็กดว่าใช่นะคะ เราก็กดคำว่าถัดไปต่อเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่ได้นะคะว่าที่อยู่ตรงไหนอำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ อันนี้ก็กรอกเข้าไปได้เลยนะคะอ่ะเมื่อเรากรอกที่อยู่เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าถัดไปเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ อย่างเช่นตัวสีแดงๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการปักหมุด เดี๋ยวเราก็ไปแตะปักหมุดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเลื่อนหาพิกัดกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคำว่าดาวเทียมเนี่ยมันก็จะเห็นรูปหลังคาบ้านนะคะ เราก็สามารถมากดดูได้ พอเราวางหมุดสีแดงไว้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เราก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะอ่านี่นะคะ คุณมีมีบริการจัดส่งไหมให้บริการถึงที่ถึงบ้านหรือสำนักงานหรือเปล่า เราก็บอกถ้าเราเป็นบริษัทที่ไปส่งของให้หรือว่ามีบริการจัดส่งเราก็กดเลยนะคะ ก็กรอกเข้าไปเป็นการสร้างโปรไฟล์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เลือกหรือไม่เลือกก็ได้ในการที่จะแบบว่าเพิ่มพื้นที่ในการบริการนะคะ ใครอยากเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆก็เพิ่มตรงนี้ได้นะคะโอเค ตัวนี้ก็ใส่เบอร์ข้อมูลติดต่อเข้าไปเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คนค้นหาด้วยเบอร์โทรเราเขาก็จะขึ้นเช่นกันนะคะ เราก็เพิ่มเบอร์เข้าไปได้เลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ อย่าง ยู อาร์ แอล อันนี้นะคะก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เราใช้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็คือ กดตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีเว็บไซต์ก็ได้ หรือจะใส่ลงไปก็ได้ค่ะ กดคำว่าถัดไปนะคะ อ่ะ เราจะรับทราบทุกข่าวสารไหมสำหรับ Google ในการแบบอัปเดตทำให้ธุรกิจของเราดีขึ้นก็รับการอัปเดตนิดนึงเผื่อเขามีอะไรแนะนำเราเราก็จะได้รู้เพิ่มเติมนะคะ กดคำว่าถัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ ให้เขาส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันเบอร์โทรนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะ กดส่งข้อความได้เลยนะคะ กดไปเลยแล้วก็รอข้อความมานะคะ เราก็จะกรอกอีกทีหนึ่งนะ เขาก็จะส่งรหัสมาแล้วแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็น เอส เอ็ม เอส เบอร์โทรที่เราจะยืนยันในธุรกิจนั่นแหละ ก็กดยืนยันไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็ถัดไปค่ะ อ่า แล้วก็แจ้งวันนิดนึงนะคะว่าเราเปิดทำการทุกวันหรือเปล่านะคะ หรือว่าปิดวันไหนเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ เราเปิดทุกวันเลย แล้วก็กดติ๊กทุกวันนะคะ ในการเปิดทำการธุรกิจของเรา อ่า กดถัดไปเลย นี่นะคะ อ่ะ โปรดป้อนเวลานะคะ อ่ะ เปิดปิดเวลาไหนยังไงนะคะ ก็เพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะคะ เปิดกี่โมงนะคะ เปิด อ่ะ แปดโมงเช้านะคะ สมมุตินะ กรอกเข้าไปว่าเป็นธุรกิจของเราเปิด แปดโมงเช้า ปิดเวลาเท่าไหร่กี่โมงก็กรอกเข้าไปเลยนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ นี่นะคะ ก็เพิ่มเวลาเข้าไปเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ทีละอันนะคะ ให้ครบเลย พอเรากรอกเวลาเสร็จทุกอันแล้วนะคะ ก็ดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ อ่ะ อย่างตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเวลานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตรวจทานดูค่ะ ตรวจทานดูว่าถูกต้องไหม พอถูกต้องแล้วนะคะ ก็กดคำว่าถัดไปเลยค่ะ กดถัดไปเลยนะคะ โอเค นี่นะคะ รับข้อมูลจาก Google ได้ฟรีนะคะ เปิดให้ลูกค้าส่งข้อความหาธุรกิจของคุณได้ฟรี รับข้อความเลยค่ะ เผื่อลูกค้าคนไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ พิกัดที่เราปักหมุดลงไปในแมปเนี่ย เราสามารถติดต่อกับลูกค้าได้ด้วยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ก็เพิ่มคำอธิบายนิดนึงนะคะ ก็กดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอพิมพ์นิดนึงนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็กดคำว่าถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปในธุรกิจได้นะคะ ก็กดแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มรูปภาพเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกภาพในแกลเลอรี่เรานะคะ ในเครื่องมือถือของเรานั่นแหละว่ามีภาพอะไรใดๆบ้างนะคะ กดแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มรูปภาพเลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าเรียกดูเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะคะว่ามีรูปไหนบ้างนะคะ ในการที่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานั่นเองนะคะ ก็เข้าไปเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูขอเลือกภาพก่อนนะคะ ตอนนี้พอเลือกภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็รอเขาโหลดรูปภาพนิดนึงนะคะ รอโหลดรูปภาพนิดนึงก่อน นี่ค่ะ ก็เลือกมาหลายๆรูปได้เลยนะคะ อย่างรูปเนี่ย เราก็สามารถอัปเดตได้นะคะ ในการที่เราจะ เอ่อ มีรูปภาพใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดลงไปใน เอ่อ การอัปเดตรูปภาพได้นะคะ มีภาพใหม่ๆก็พยายามอัปเดตเข้าไปในแมปใน ในตัว Business ตัวนี้นะคะ เวลาที่คนค้นหาเนี่ยเขาก็จะได้เห็นแบบโครงสร้างธุรกิจของเราไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีที่ลูกศิษย์ของครูคนเนี้ยนะคะ เขาทำแบบเป็นบ้านสวนที่ทำเป็นสวนบอนสีนะคะ ก็จะมีรูปภาพในเรื่องของ เอ่อ ชนิดต้นไม้ต่างๆนะคะ ลักษณะสวนหรือว่าการเลี้ยงดูมี มี เอ่อ ต้นไม้ชื่ออะไรยังไงบ้างเนี่ย สามารถโพสต์ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ อัปเดตเข้าไปได้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะมาดูข้อมูลจากตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ทำให้เราเนี่ยเป็นที่ เอ่อ น่าสนใจแล้วก็ทำให้เกิดการซื้อได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอโหลดรูปภาพสักครู่นะคะ อ่า โหลดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เลือกรูปภาพเข้ามาแล้วเนี่ย กดคำว่าถัดไปได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ กดคำว่าถัดไปเลย ปึ๊บ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ข้ามไปก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ย เอ่อ รับเครดิตในการที่จะขอเครดิตโฆษณานะคะ คือใช้ Google Ads ในการที่จะยิงแอดทำให้ผู้คนนะคะ สามารถที่จะเห็นธุรกิจของเราได้นั่นเองตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่รับก็กดข้ามได้นะคะ ไม่เป็นไร กดข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็ในการ เอ่อ ซื้อชื่อโดเมนนะคะ ชื่อโดเมนที่เราแบบกำกับเองที่เป็นเว็บไซต์อะค่ะ ตัวนี้เราไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ก็คือกดข้ามไปก่อนก็ได้ หรือใครจะแบบ เอ่อ ซื้อก็สามารถที่จะซื้อเป็นรายปีได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ กดข้ามได้เลย อ่ะ ดำเนินการต่อนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ตรวจสอบดูก่อนนะคะ ตรวจสอบดูก่อนว่า เรา กรอกข้อมูลไป หรือยังนะคะ ทีเนี้ยมันจะขึ้นคำว่า เอ่อไม่ปรากฏแบบสาธารณะนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ ในการ ประมวลผลก่อน นั่นก็คือต้องรอสักนิดนึงค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันขึ้นเป็นสาธารณะเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะสามารถที่จะ ค้นหาได้บน Google Maps นั่นเองนะคะ ว่าธุรกิจของเราอ่ะคือต้องใช้การตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นปลดล็อกให้เรานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราจะปักหมุดธุรกิจของเราใน Google Maps เพื่อให้ผู้คนนะคะที่ต้องการหาสินค้าประเภทของเราอ่ะได้ใกล้เคียงนั่นเองนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เข้า Google Maps แล้วก็ทำตามที่ครูสอนนะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ